สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำการ์ดอวยพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของคริสต์มาสเองนะครับ หรือส่วนของการ์ดอวยพรปีใหม่นะครับ ก็ขั้นตอนการทำง่ายๆนะครับ เราก็จะใช้ตัวของ Canva นะครับเข้าเว็บ Canva เมื่อเข้าเว็บ Canva ขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราพิมพ์ได้เลยนะครับการ์ดปีใหม่ การ์ดอวยพร ปีใหม่ นี่มันก็จะมีแบบมาให้นะครับผมก็กดคำว่าการ์ดอวยดูทั้งหมดดีกว่านะครับเมื่อกดดูทั้งหมดเห็นไหมครับเขาก็จะมีนี่ปีล่าสุดเลยสวัสดีปีใหม่พวกนี้นะครับสมมติผมเอาแบบนี้ หรือใครจะเอาคริสต์มาสก็เลือกคริสต์มาสนะครับผมเอาตัวนี้ผมก็กด 1 ครั้งนะครับ แล้วเขาก็จะมีคำว่าปรับแต่งเทมเพลตนี้ นี่นะครับ เมื่อเราปรับแต่งเทมเพลตนะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีคำมีอะไร เราก็ดับเบิลคลิกเพื่อแก้คำได้นะครับ นี่ดับเบิลคลิกแบบนี้ไปแก้คำแก้อะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พอเราได้แบบที่เราต้องการแล้วนะครับ เรากดคำว่าแชร์ เลือกคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคการทำแบบง่ายๆนะครับคำอวยพรแบบง่ายๆนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ตัวที่ใช้นะครับคือตัวของ Canva นะครับ Canva เราพิมพ์ได้เลยในเว็บนะครับว่า www.canva.com นะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆง่ายๆ แค่นี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถทำการ์ดอวยพรแล้วก็นำไปใช้งานได้ ถ้าใครอยากใส่รูปตัวเองนะครับ เราก็มาตรงคำว่าอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่รูปตัวเองลงไปได้เลยนะครับก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ